สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาผ่าหัวบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าอาจารย์คงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือเขาเลี้ยงยากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตั้งแต่ได้มาเนี่ยนะคะเพื่อนๆเนี่ย รากเน่าไป2รอบแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วนะนี่ อันนี้ดูหัวเพื่อนๆเห็นไหม ปลายหัวเขาอะเนี่ย ดูสิ เนี่ยปลายชิ้นเขาอะ ตอนนี้ก็มีหัวแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยประมาณเท่านิ้วโป้งนะคะ ก็รากประสบปัญหารากเน่าอยู่แล้วค่ะ แต่ด่างสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่ากันนะคะ เพราะว่า เขามีเขี้ยวเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะ เอาจอมเขาไว้นะคะ เนาะ ก็จะทำการ ผ่าเลยค่ะ จะเริ่มยังไงดีนะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าตรงจอมเขาอะมันมีเขี้ยวด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอปาดแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ก็แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะใช้เป็น ใบมีด คมๆมีดแกะสลักก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้หัวเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็เลยต้องใช้ มีดที่ค่อนข้างที่จะ คมนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อให้เขา มีความ แผลน้อยที่สุดนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่นะ แล้วก็ชึบ ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปาดชิ้นตรงนี้ไปอีกนะคะนี่เขาจะได้นะคะหน่อ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นจอมเขาเนาะเดี๋ยวก็เราก็จะเก็บเขาไว้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ก็ จะมาทำการผ่าเลยนะคะ เราก็จะเน้นผ่าตรงเขี้ยวเป็นหลักนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอาจารย์คงเนี่ยเป็นบอนสีที่ค่อนข้างที่จะ ทำยากมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า หลายท่านนะคะเคย เขาก็ มันทำกันออกมาแล้วมันไม่ค่อยป้ายอะค่ะเพื่อนๆมันไม่ค่อยป้ายสวยเนาะก็เลยต้อง ผ่าแบบอย่างนี้นะคะ เราจะผ่าชิ้นแบบว่าเล็ก ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าเขาก็คงจะงอกแหละค่ะเพื่อนๆขา นี่เห็นไหม ก็จะได้มาประมาณนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม เราจะเน้นตรงเขี้ยวเขาเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ ก็ระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่ายางบอนสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความคันนะคะสำหรับคนที่ ไม่เคยนะคะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเคยแล้วนะคะเพื่อนๆชินแล้วเนาะ ไม่ใช่เคยแล้วหรอกชินแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องอาการคันนะคะ นี่ ก็ผ่าเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม ชิ้นก็จะค่อนข้างที่จะเล็กนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเน้นผ่าเอา แบบตามเขี้ยวเอาเขี้ยวเป็นหลักนะ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะนำชิ้นบอนนะคะ ที่เราผ่าไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยมาล้างผ่านน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะให้เมือกเขาหมดนะคะเพื่อนๆเขาก็จะลดปัญหาอาการเน่าไปได้นะคะเพื่อนๆขาเนาะเนี่ยฉีดผ่านน้ำแบบนี้นะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะล้างเมือกเขาออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเขามาแช่ไว้ในน้ำปูนนะคะเพื่อนๆเนี่ย ทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยนับ1ถึง10ก็ได้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็นำเขาเอาขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ ผึ่งเขาไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำลงไปวางปลูกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ นี่ ชิ้นค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆลืมบอกไปนะคะ ว่าเราได้นำเขานะคะ ไปแช่ไว้ ในน้ำยาเร่งรากแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ลืมบอกไปนะคะ เอาเขาแช่ไว้ ในน้ำยาเร่งรากนะคะ เพื่อนๆแล้วก็นำมาวางไว้เลยค่ะเพื่อนๆขา ก็วัสดุที่เราใช้นะคะ ก็ด้านล่างนะคะจะเป็น peat moss นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะเพื่อนๆเนี่ยสูตรเนี้ยคือจะดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลองมาแล้วนะคะทำให้บอนสีอ่ะไม่ หัวชิ้นบอนสีอ่ะเพื่อนๆไม่ค่อยเน่านะเพราะว่าตอนนั้นเคยผ่ารัตนสินเนาะ แล้วมันได้ผล 100% เลยค่ะเพื่อนๆรัตนสินก็คือหัวแบบว่า ไม้อายุประมาณแค่3 เดือนนะคะเพื่อนๆแล้วก็พอดีว่าแมวมันกระโจนต้นหักเนาะเราก็เลยผ่าแบบซอยยิบเลยค่ะเพื่อนๆมันก็ได้ผลนะแต่ว่าถ้าเราเพื่อนๆไม่งงเนาะถ้าเราใช้ peat moss อย่างเดียวอะค่ะเพื่อนๆก็โอเคนะ แต่ถ้าเป็นเพอร์ไลท์อะ เราจะใช้เพื่อแบบให้เขาแบบ งอก 100% ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นเพอร์ไลท์อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเวลาเขางอกมา บอนสีมันจะไม่ค่อยแบบว่า มันจะขึ้นมาเป็นลำต้นเรียวๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ้ามีเพอร์ไลท์รองด้านล่างอะค่ะเพื่อนๆเวลารากเขาแทงลงไปอย่างเงี้ย มันก็จะ ได้สารอาหารมากขึ้นนะคะเพื่อนๆมันก็ยังจะมีสารอาหารนะคะให้รากเขาได้เจริญเติบโตเนาะแล้วลำต้น เวลาเขางอกมาเงี้ยเขาก็จะอวบอะค่ะเพื่อนๆขา นะ ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ มาเรียงวางๆอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหม นี่วิธีการนะคะนี่เห็นไหมด้านล่างจะเป็น peat moss นะคะเพื่อนๆเนี่ยด้านล่างจะเป็น peat moss ด้านบนก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะเห็นไหม เนี่ยเวลาเขาแทงขึ้นมาใช่ไหม รากมันก็จะลงไปข้างล่างอะค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีสารอาหารนะคะที่ดีนะคะ ก็อันนี้เราได้กี่ชิ้นเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 ชิ้นนะคะก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่ามันจะงอก 100% หรือเปล่านะคะหรือว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่แต่ต้นจอมเขาว่าสวยนี่เอาแช่น้ำยาเร่งรากไว้นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาปลูกเลยค่ะ นี่นะ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยอีกแหละ นี่ วางลงไปแบบนี้นะคะ โอ๊ยอันนี้มันลึกเกิน เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ มันลึกเกินค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบเวลาเขางอกขึ้นมานะ นี่เห็นไหม ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ อาจารย์คงของเรานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ